ทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มจะมีระบบของเกม One Piece Fighting Path เปิดให้เราได้เข้าเล่นกัน ระบบนั้นก็คือระบบ กิลด์วอร์ ซึ่งเป็นระบบที่หลายๆคนนั้นมองข้าม แต่หากได้เข้าเล่นทุกสัปดาห์ผมบอกเลยนะครับ ค่าพลังจะพุ่งนำคนที่ไม่ได้เล่นระบบนี้แน่นอน สวัสดีทุกคนนะครับ ผม Necross อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับว่าเกม One Piece Fighting Path มีระบบกิลด์วอร์เปิดทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มและระบบจะปิดตอนหนึ่งทุ่มครึ่งหากพลาดแล้วก็อาจจะทำให้เสียใจได้นะครับ เพราะว่าระบบนี้เป็นระบบที่แจกขวดน้ำยาลาเวนเดอร์ให้กับเราเอาไปรี status การ์ดกันได้ฟรีๆเลย หากได้ status การ์ดดีๆ ค่าพลังเพิ่มขึ้นเยอะแน่นอนครับผม ระบบนี้คนที่มีกิลด์เท่านั้นนะครับจึงจะสามารถเล่นได้ และระบบนี้เล่นง่ายมากๆนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นให้ทุกคนดูกันนะครับ ถ้าพร้อมรับชมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วไปรับชมกันเลยครับผม หลังจากเวลาหนึ่งทุ่มให้เพื่อนๆเข้ากิลด์นะครับ และเดินไปที่ลุงกะลาสี หรือกดไกด์นำทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ หลังจากเข้าไปหาลุงกะลาสีแล้วก็กดหัวข้อที่หนึ่ง ระบบจะลิงก์เราเข้าสู่กิลด์วอร์พอเข้ามาสู่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้พวกเราเลือกเกาะที่จะไปโจมตี ถ้ามีเพื่อนๆในกิลด์เยอะแนะนำให้ไปเกาะเดียวกันเลยครับผม แต่ถ้าอยากจะกระจายกันไปก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลยครับ หลังจากเลือกเกาะได้แล้วเราจะเห็นว่าเกาะนั้นจะมีอยู่สองโซน โซนแรกผมขอเรียกว่า safe zone ส่วนอีกโซนหนึ่งผมขอเรียกว่าโซนต่อสู้นะครับ และก่อนเข้าโซนต่อสู้ผมแนะนำให้เลือกตัวละครให้เรียบร้อยก่อน ระบบนี้ไม่เหมือนกับระบบ พี วี พี หากใครมีของที่อัพตัวละครมาแน่นกว่า จะได้เปรียบในโหมดนี้มากๆครับ ตัวละครที่แนะนำนะครับ ผมจะแนะนำเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในทีมเรา หรือเป็นตัวละคร main หลักของเรานั่นเอง และ skill พันธมิตรที่แนะนำนะครับ ผมแนะนำเป็น skill ชอปเปอร์หรือว่า skill ของซันจิเอเพื่อยื้อเวลาในการต่อสู้นั่นเองครับ เมื่อทำการจัดเซตเพื่อที่จะทำการต่อสู้เสร็จเรียบร้อย ให้เราเข้าไปที่โซนต่อสู้เลยครับ และสักพักระบบก็จะจับคู่คู่ต่อสู้ให้เราเอง ซึ่งการต่อสู้จะเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่ง หากชนะจะได้ห้าแต้ม และบวกทีละสองแต้ม หากชนะไปเรื่อยๆ เช่น รอบแรกชนะได้ห้าแต้ม รอบที่สองเราชนะอีกเราก็จะได้เจ็ดแต้ม และหากชนะอีกรอบเราก็จะได้ทั้งหมดเก้าแต้ม บวกทีละสองไปเรื่อยๆ แบบนี้นั่นเอง แต่ถ้าหากแพ้เราก็จะได้แค่สองแต้ม เมื่อเริ่มต่อสู้เราและคู่ต่อสู้จะได้สถานะ super armor หรือว่าสถานะตัวแดงมา สถานะนี้จะไม่โดนศัตรูโจมตีกระเด็น แต่ถ้าหากเกราะ super armor เราหมดลงจะทำให้โดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับ และจะโดน skill ตามปกติของศัตรูเลย และเมื่อเวลาการต่อสู้เหลือ ยี่สิบห้า วินาทีจะมี item โผล่มากลางสนาม ซึ่ง item ก็จะสุ่ม drop ไปในแต่ละการต่อสู้นะครับ โหมดนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นเก่ง เล่นสะสมให้แต้มถึง ห้าสิบ แต้มเพื่อเอาของรางวัลจากระบบนี้ก็เพียงพอแล้วครับ หากครบแล้วรอเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง เราจะกลับไปที่กิลด์ของเราหลังจากนั้นเราก็ไปรับรางวัลเพิ่มเติมที่โต๊ะสมบัติได้เลยครับ และอย่าลืมรับขวดลาเวนเดอร์ในกล่องจดหมายด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ขวดลาเวนเดอร์ในการหา status การ์ดได้เลยครับผม แต่ถ้าหากโหมดนี้หาขวดลาเวนเดอร์ไม่พอแล้วก็เราสามารถซื้อได้จากร้านค้ากิลด์ได้ด้วยนะครับ ของในร้านค้าจะรีทุกวันเวลาตีสี่ของวันจันทร์นะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งการ์ดที่จะรีหา status ได้เนี่ยจะต้องเป็นการ์ดระดับสีม่วง สอง ดาวขึ้นไปด้วยนะครับ ส่วนการ์ดที่ระดับต่ำกว่านั้นจะไม่สามารถรีหา status ได้นั่นเอง โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Necross Gaming ด้วยนะครับ